น่าพักขนาด น่าพักขนาด
เนี่ยครับท่านผู้ชมบ่าวแจ็คอ่าลงมาจากอ่าช่องเย็นเนาะจุดกางเต็นท์แล้วบ่าวแจ็คก็แวะมาหลายที่แล้วเนาะตรงเส้นทางเส้นนี้นะครับมาเห็นลานกางเต็นท์ริมธารนะครับท่านผู้ชม แจ็คเอารถมาจอดตรงเนี้ยอยากจะกางตรงเนี้ยครับท่านผู้ชม แต่พอดีว่า วันนี้เป็นวันธรรมดาเนาะมันมีไผ่กาง สักอันเลยสักสักคนนะเนี่ย แต่บัดแน่อาจเย็นๆอาจจะมีคนมากางก็ได้เนาะวันธรรมดาเนาะ ตอนนี้เวลาเก้าโมงเช้าเองอะ เนี่ยลานมันน่ากางขนาดเลยอะ โอเคเดี๋ยวโอ้โห จะลื่นจะลื่น โอเคเดี๋ยวเบาเจ๊จะลงไปเก็บ บรรยากาศมาฝากท่านผู้ชมแล้วกันเนาะ อันนี้ฝนมันตกนะเนี่ยมันฝนตกโปรยๆ แต่แบบเป็นอย่างครับ ไปเก็บบรรยากาศให้ท่านผู้ชมดูก่อน เพื่อเป็นแนวทางเนาะเพื่อเป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมบางคนที่ยังบ่เคยมา จะได้มาเวลาท่านผู้ชมอยากจะมาแวะเนี่ย มาหาที่กลางเนี่ยเนาะ ตรงเนี่ยโอ้โหสุดยอดเลยนะครับ ดูดิ เนี่ยลานยาวไปถึงนู่นนะ โอ้โห แต่ตรงนี้คิดว่า ก่อนขึ้นมาเนี่ยเราก็ต้องไปจด ลงทะเบียนก็นอกลงทะเบียนอ่าทางขึ้นข้างล่างอะครับบอกว่าเราจะมาพักอ่าจุดกางเต็นท์ริมธารเงี้ย เราก็จะต้อง พักที่ริมธารเนี่ยนะครับ เนี่ยท่านผู้ชมแล้วมีน้ำโอ้โหมีส่วนประกอบองค์ประกอบเรื่องแม่น้ำริมธารตรงนี้ด้วยนะ สะใจขนาดเลยอะ ถ้าเวลาเรามาพักนะกลางเต็นท์เนาะแล้วเราอยู่กับริมธารเนี่ยได้ยินเสียงน้ำ ไหลนี่นะโอ้โหฟินฟินฟินขนาดเลยอ่ะ ดูดิ ฮู้ ฮู้ฮู้ธรรมโมสังโฆจ้ะอ๋ออันนี้มีควันอยู่เลยนี่แสดงว่าเมื่อคืนนี้ก็คง มีเข้ามากลางเนี่ยป่ะ เนี่ยมีควันออกอยู่เลยอ่ะ โอ้โหท่านผู้ชมดูดิ โอ้เดี๋ยวเบาเจ๊กจะลงไป ได้ไหมน่ะ <laughs> โอ้ มีปลาด้วย โอ้โหเดี๋ยวเบาเจ๊กจะลงไป ปล่อยให้แม่อยู่ในรถนั่นแหละ เดินดีๆนะแจ้งนะเดี๋ยวลื่นนะ <laughs> เนี่ยครับโอ้โห
จุดตรงนี้นะครับท่านผู้ชมบ่าวแจ็คนะแนะนำให้เลยนะครับตรงนี้นะครับหน้ากลางขนาดเลยนะครับบรรยากาศตรงนี้โคโคตรโคตรว่ะ <laughs> สุมาเตอร์เนี่ยมันงามอ่ะอืม เนี่ยท่านผู้ชมนะถ้ามานะมาเตอร์เนอร์มาพักตรงนี้นะแล้วค่อยไปขึ้นบนช่องเย็นก็ได้อืมบรรยากาศมันงามอ่ะดูดิดูดิอุ้ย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  ธรรมชาติขนาดเลยนะครับ ต้นไม้แม่น้ำลำธาร สถานที่นี่นะสะอาดขนาดเลยนะครับ โอ้ยอยากจะนอนแหมสักคืน อยากจะนอนแหมสักคืนนะครับ ตรงเนี้ย อืม เสียดายขนาดเลยนะครับ
น้ำเย็นมากๆ น้ำเย็นน้ำใสมากๆ
ดูความชอบบ่ชอบดูพฤติกรรมของบ่าวแจ็คด้วยครับ ท่าทางนี่นะออกไปหมดเลยนะครับ
โอ้โห ได้สัมผัสน้ำนี่นะ เปิงใจขนาดเลยอ่ะ เนี่ยดูดิ เนี่ย โอ้โห เนี่ย
เนี่ยถ้ามีเวลานะตอนเนี้ยมีเวลานะบ่าวแจ็คจะลงแช่น้ำตรงนี้เลยนะครับบ่มีใครอยู่ตรงนี้สักคนนะเล่นน้ำได้สบายสบายเลยนะครับ เสียดายขนาดเลยเนาะจะต้องไปที่อื่นต่อ โอ้ยเสียดายขนาด เสียดายขนาด
ชอบ ชอบ เปิงใจเหียล้ำ เปิงใจเหียล้ำ เดี๋ยวบอกจะจะเดินตรงนี้แหละ จะเดินค่อยๆเดินไปเนาะ คงเดินข้ามตรงนี้ไปได้แหละ เดี๋ยว เดี๋ยวทีหลัง เดี๋ยวเบาเจ๊เอาบิ๊กไบค์มา เบาเจ๊จะมานอนตรงนี้ โอเค โอเคเลย เดี๋ยวเบาเจ๊จะต้องอ่าจำไว้ว่าไอ้ตรงนี้คือจุดกางเต็นท์ริมธารนะครับ จุดกางเต็นท์ริมธารแล้วเบาเจ๊ก็จะมานอนที่นี่ เราต้องระบุชื่อด้วยนะ ถ้าเราไม่ระบุชื่อนะ เราก็จะนอนไม่ได้นะครับ โอเคนะครับ เบาเจ๊ก็เก็บบรรยากาศตรงนี้ให้ท่านผู้ชมได้ดูเนาะ ถ้าบางงามนะบ่าวแจ็คก็ตึงบักเก็บภาพให้ท่านผู้ชมดูหรอกเนาะ มันเปลืองฟิล์ม เนี่ย โห
ครับเดี๋ยวหลังจากบ่าวแจ็คเก็บบรรยากาศตรงนี้ให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเนาะแล้วบ่าวแจ็คก็อีแม่กับน้องพระแพงอ่ะจะขับรถไปที่จังหวัดอุทัยธานีอ่ะครับท่านผู้ชมจะพาท่านผู้ชมไปดูอ่าสวิตเซอร์แลนด์ของเมืองไทยอ่ะครับเป็นแลนด์มาร์คที่คนนิยมกำลังฮอตเลยนะครับคนนิยมไปแอวตรงนู้นเหมือนกันนะครับแต่ณตอนเนี้ยนะครับบ่าวแจ็คกำลังสำราญอยู่นะครับกำกำลังสำราญกับธรรมชาติลำธารน้ำเนี่ยครับโอ้โหมันตึงม่วนมันสุขอกสุขใจแต๊ๆเลยนะครับ นั่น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 อีแม่ทนบ่ได้ละอีแม่ทนความงามบ่ได้ละออกมาจากรถแล้วนะครับท่านผู้ชมอีแม่เดินมาหาบ่าวแจ็คแล้วนะครับ เดี๋ยวบ่าวแจ็คจะพาท่านผู้ชมไปดูตรงห้องน้ำเนาะครับว่าห้องน้ำมันเป็นจะใดเนาะมีห้องน้ำรับรองลูกค้ารับรองอานักท่องเที่ยวเยอะหรือเปล่าเนาะเดี๋ยวสักแป๊บนึงนะครับท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวบ่าวแจ็คพาอีแม่เดินดูแถวๆนี้อีกแป๊บนึงนะครับ มันเพลิดเพลินนะครับมันเพลิดเพลินขนาดได้มาเดินเล่นตรงเนี้ยครับ <laughs> มันเย็นนะอากาศนี่มันเย็นเย็นเย็นแต้ๆเลยครับ
โอเคเดี๋ยวถ้าเธอมากันนะเธอ
เออเดี๋ยวฉันจะมาตรงนี้เลยทำไม่ต้องไปขึ้นสูงไง
ใช่ใช่ใช่โอเค
ขึ้นตรงนี้ก็มีความสุข
ไม่ถ้าเพื่อนเขาอยากเห็นช่องลมไงเขาก็จะขึ้นช่องลมไง
อ่าช่องเย็น
เออ
ช่องลมนี่ที่ไหนวะ เออ นะครับ
อืม อืมสวยจ้ะ
สวยมากสวยแนะนำเลยครับแนะนำอ่า มาพักที่นี่ได้เลยนะครับอ่าจุดกางเต็นท์ริมธารนะครับริมธาร ทางขึ้นอ่า ทางขึ้นไอช่องเย็นข้างบนนะครับ
สงสัยจะเป็นจุดที่
สะใจ นอกจากนั้นก๊อกน้ำก็มีด้วยหน่อยเห็นเปล่า
มีหมดมีหมดเดี๋ยวค่ะโอ้สวยจ้ะ ได้มุมเลยอ่ะสวยมาก เห็นลำธารเลยอ่ะ
จุดชมวิว จุดกางเต็นท์ริมธาร อันนี้จังหวัดอะไรอ่ะ จังหวัดอะไรวะ
กำ
กำแพงเพชร อืมกำแพงเพชรทางขึ้นอ่านวะ ช่องเย็น เดี๋ยวครั้งต่อไปบ่าวเจ๊กถ้ามีโอกาสมานะบ่าวเจ๊กจะพักอยู่แถวแถวนี้แหละเพราะว่ามันมันบรรยากาศมันโอเคเลยดีมากครับ เนี่ยครับท่านผู้ชมนี่ก็ที่ล้างเนาะ
อ๋อห้องน้ำ
มีที่ล้างอ่างล้างจานล้างอะไรนี่ตรงนี้เป็นสัดเป็นส่วนมันไม่ได้ติดห้องน้ำอ่ะมันดูไม่น่าเกลียดนะครับท่านผู้ชมเวลาเราล้างจานล้างอะไรนี่นะมันก็ห่างจากห้องน้ำนะโอเคเลยอ่ะสุดยอดครับ อ่า ดีมากแล้วก็ตรงนู้นก็ห้องน้ำเดี๋ยวลองไปดูในห้องน้ำแป๊บนึงเนาะ ยังไงยังไงคลิปตรงนี้นะถ้าอ่าจุดกางเต็นท์ริมธารก็จะทำหนึ่งคลิปนะ ทำหนึ่งคลิปไว้เลย นี่ห้องน้ำหญิงห้องน้ำชายก็แยกใช่ไหม อันนี้บ่าวแจ๊กก็เพิ่งมาครั้งแรกแต่ยังไม่ได้กางเต็นท์นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าแล้วกัน ไว้โอกาสหน้าแล้วบ่าวแจ๊กค่อยนั่น โอเคอันนี้ห้องน้ำอันนี้อ่ายัง ยังไม่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดห้องอันนี้เป็นห้องอาบน้ำ ห้องอาบน้ำ โอเคนะครับ ห้องส้วมก็เป็นห้องนั่ง ห้องนั่งชักโครกอะไรเนี่ยประมาณเนี้ย
อ๋อใช้รวมกันนี่
โอเคใช้ร่วมกัน
ใช้รวมกันอืม
เนี่ยครับ คือเดี๋ยวสักพักหนึ่งก็ต้องมีเจ้าหน้าที่เข้ามา
ทำความสะอาด
ทำความสะอาดเพราะว่าอ่าวันนี้วันจันทร์แล้วเนาะ อันนี้เป็นห้องอาบน้ำเขายังไม่ได้นั่นพอดีคนอาบน้ำมันมีโคลนไง มันมีโคลนบ่าวแจ็คก็เลยไม่ต้องถ่ายให้ท่านผู้ชมดูเนาะ แต่โอเคถึงพูดถึงในห้องน้ำใช้ได้เลยนะครับ ป่ะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะบ่าวแจ็คเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณนะครับสำหรับ การติดตามคลิปบ่าวเหนือแจ็คพาตลอดมาโดยตลอดนะครับขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคลิกทุกคลิกนะครับ ถ้าชอบคลิปบ่าวแจ็คนะครับก็ขอน้ำใจกดแชร์ กดติดตามกดไลค์บ่าวแจ็คด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ามีอะไรอย่างคอยติดตามเนอะ